กลับมาติดตามโชว์ข่าวเช้านี้นะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ที่เรื่องของทนายตั้มนะคะ ปรากฏว่ากฐินอีกกองหนึ่งก็คือครูปรีชานะความจริงก็คือความจริง
อืม โจทย์เก่า ครับ
ล่าสุดปรากฏว่าครูปรีชาไปให้ปากคำในฐานะพยานให้กับเพจออยศรีและผองเผือก
อืม
อดีตแอดมินคนใกล้ชิดเหมือนกันที่ต่อมาก็กลายเป็นคู่กรณีของทนายตั้มนะคะ
ครับ อืม
จากกรณีที่เพจดังกล่าวเนี่ยเขาเอาคลิปภาพที่ระบุว่าทนายตั้มไปอ้างตัวสวมตัวเป็น ดี เอส ไอ ไปล้วงข้อมูลจากครูปรีชาในคดีหวย
อืม
สามสิบ ล้าน
ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าต้องการยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆค่ะ ไปดูเรื่องนี้ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครูปรีชาใคร่ครวญนะคะ เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาไปเป็นพยานให้กับเพจออยศรีและผองเผือก ซึ่งถูกทนายตั้มฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่นำคลิปขณะที่ทนายตั้มแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ขอดูโทรศัพท์บันทึกการพูดคุยเรื่องของการสั่งซื้อลอตเตอรี่ที่โรงเรียน ขณะที่ครูปรีชาทำการสอนนักเรียนอยู่ คือณขณะนั้นเป็นคดีดังเลยนะ
อืม
ครูปรีชาเองก็มาพูดกับเรานี่บอกว่าทนายตั้มเนี่ยจู่ๆเข้ามาแล้วบอกเป็น
ได้
ดี เอส ไอ
ปลอมเป็นเจ้าที่ของรัฐ
ครูปรีชาเนี่ยขณะนั้นมีคดีความ
ในการนำเข้าสู่เรื่องของ
กับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือว่าหมวดจรูญนะคะ
หลักฐานบางประการ ที่ ที่คุณมีในโทรศัพท์ของคุณเนี่ย
แย่งกัน เป็นเจ้าของสิทธิลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
แล้วเขาก็ไปแอบอ้างว่าเขาเป็น
ตอนนั้นครูปรีชาก็เข้าใจว่าทนายตั้มเป็น ดี เอส ไอ จริงๆ เพราะช่วงต้นทนายตั้มก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ดังใช่ไหม
อืม ยังไม่ดัง ดังเพราะคดีนี้นะทนายตั้มเนี่ยอืม
ดังเพราะคดีนี้เลย พี่อ้อยก็รู้จักจากคดีนี้นั่นแหละ
ครับ
จากคดีหวย สามสิบ ล้าน ครูปรีชาบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนมาทราบภายหลังว่าอ้าวคนนี้ชื่อทนายตั้มเป็นทนายของคู่กรณีตัวเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าวครูปรีชาบอกว่าพฤติกรรมของทนายตั้มเนี่ยมีการแฝงตัวเข้ามาหาข้อมูล แล้วนำมาสู้คดีกับตัวเอง ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณเป็นอย่างมาก และใช้วิชาชีพในทางที่ไม่ถูกต้อง ส่วนการที่วันนี้ครูปรีชามาเป็นพยานให้กับเพจออยศรีและผองเผือก มีการคุยมาก่อนหน้านี้เป็นปีแล้ว ไม่ใช่เป็นการมาซ้ำเติมทนายตั้มในขณะที่ถูกดำเนินคดีอยู่ และอยากชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงค่ะ
ไม่ใช่รูปคดีของมาดามอ้อย แต่เป็นรูปคดีของครู และรูปคดีของเอ่อคุณออยซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เรื่องจริงทั้งหมดที่เข้ามาที่โรงเรียนครูแค่มายืนยันว่าเข้ามาจริง เข้ามาพฤติกรรมแบบนี้จริงและพฤติกรรมแบบนี้ผิดจรรยาบรรณจรรยาบรรณวิชาชีพทนายหรือไม่ ซึ่ง เป็นเหตุหนึ่งนะครับเป็นประเด็นหนึ่งที่เขา เอ่อ เป็นใช้วิชาชีพทนายในทางที่ไม่ถูกต้องครับ
ไปฟังทางด้านของนางสาวบุญยนุชแสงสีนะครับ แอดมินเพจออยศรีและผองเผือกนะครับ ซึ่งก็บอกว่าในส่วนคดีของตัวเองเนี่ยเมื่อวานนี้ทางศาลมีการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์นะครับ ซึ่งทางด้านของทนายตั้มมีการส่งผู้รับมอบอำนาจมาแทนหนึ่งคน แล้วก็ศาลนะครับได้มีการนัดสืบพยานทางฝั่งจำเลย ซึ่งตนเองก็ได้รับความเมตตานะครับจากครูปรีชาเนี่ยแหละ มาเป็นพยานให้หน่อยนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยเขามีการแอบอ้างตัวเองจริงๆ ว่าเป็น ดี เอส ไอ ไปล้วงลับเอาข้อมูลจากผู้อื่นนะครับ เดินทางมาเป็นพยานให้พร้อมกับยืนยันข้อเท็จจริงในส่วนของครูปรีชาด้วยนะครับ ที่ทนายตั้มเนี่ยเคยแอบเข้าไปแอบถ่ายคลิปครูปรีชา บอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ
คดีที่แล้วเนี่ยจะไม่ใช่ในคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับครูปรีชา แต่ทีเนี้ย คดีที่แล้วเนี่ยเลื่อนไปเป็นกุมภายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภานะคะ แล้วก็คดีนี้เมื่อวานได้มีการสืบพยานฝั่งโจทก์ไป ก็มีผู้รับมอบอำนาจมาแทนตัวทนายตั้มนะคะหนึ่งท่าน แล้วก็วันนี้เป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย ทางเราก็ได้ความเมตตาจากครูปรีชาให้มาเบิกความให้เป็นพยานค่ะ มายืนยันข้อเท็จจริงในส่วนของครูปรีชาที่ในส่วนเรื่องของที่ทนายตั้มเคยเข้าไปแอบถ่ายครูปรีชาแล้วครูปรีชาได้แจ้งเอาไว้ว่าทนายตั้มเนี่ยแจ้งเอาไว้ว่าเป็น ดี เอส ไอ แค่นั้นเลยค่ะ
แอดมินเพจออยศรีและผองเผือกก็บอกว่าหลังจากนี้ต้องอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาก็รอคำพิพากษาของศาลนะคะ แล้วก็เปิดเผยด้วยว่าทนายสายหยุดนะ เป็นทนายความให้กับทนายตั้มในคดีหมิ่นประมาทด้วยนะคะ
อืม
นี่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเป็นยังไงบ้างล่าสุดเห็นบอกให้สัมภาษณ์ว่าท้อเหมือนกันนะ
เริ่มหนักใจแล้วเหมือนกัน
อยากจะถอนตัวเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามรสุมมันเยอะเหลือเกิน
ครับ